สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map อะไรครับน้องยูโร
Map Mini game หรรษาครับ
ซึ่ง map นี้โอ๊ยแป๊บนึงครับ ซึ่ง map นี้สิ่งที่น่าสนใจคือมันมีภาษาไทยนะครับ ใช่ไหมน้องยูโร
ใช่ครับ
มันจะเป็น Mini game ต่างๆครับ ใช่ไหมมันแบบอย่างเช่นหลบอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ปีนหน้าผา
ผม ไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่นแบบนี้หรือยังเพราะว่าผมก็น่าจะไม่ได้จับ เกม โอ้ย อุ้ย ผมไม่ได้จับ เกมเนี่ยนานแล้วนะ ไม่ให้เกม Roblox นะครับ หมายถึงแบบเนี้ย แบบคิดถึงนะ ผมเคยเล่นแหละ แต่ว่าแบบ ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ถามน้องยูโรได้ ผมเคยเล่นกับน้องยูโรอยู่แบบนี้
ของผมชนะแล้วครับ
น้องยูโรชนะแล้ว
เลเวลสองแล้วครับ
นี่คือตอนเริ่มต้น อันนี้ map เอ้ย อันนี้คือเกมปีนผา ผมก็ชนะแหละ เราก็จะได้ตังค์นี่ ผมน่าจะเคยเล่นแล้วแหละใช่ไหม หาตัวเองแป๊บหนึ่ง อ่า ผมเคยเล่นไปแล้ว
แต่ผมยังไม่เคยครับ
อืม สามารถซื้อของได้ด้วย ผมจำได้ว่าผมไม่มีของอะไรเลย เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ นี่เราก็จะรอ Mini game ต่อไปมาครับ ต่อไปบล็อกซ่อนหาปราสาทหิมะ โดย The Scribble
พ่ออ่านเป็นไหมเนี่ย
The Steel Foggo and Zero Locus
พี่ฟ้าเราเจอใคร
เฮ้ย หมาโดด นี่มันหมาโดด
พี่ฟ้าเราเจอใคร
ใคร พี่ฟ้าก็เจอ
สีอะไร อ้าว เลยสีฟ้า
บล็อกบล็อกบล็อก
อะไรทำอะไร อ๋อซ่อนบล็อกเหรอโอ้โห เนียนมาก ห้ามดูกัน
เออเออ พยายามอย่าดูกันนะครับ
คือแบบ โอ้โห ดูแต่ละคนซ่อนกันแบบไม่เนียนเลย
ฟ้ากระซอยมาค่อยเนียนเลย
โอ้ปีนได้ด้วยเหรอ
อือฮึ
บนสะพานได้ด้วย ปราสาทอุ้ย
หาบล็อกเจอแล้วหนึ่ง
ฮะในที่ระวังเหรอ
สอง สาม
เดี๋ยวสามเหรอ
อือฮึ หกแล้วหกแล้ว
อุ้ยเราเพิ่งหนึ่งเองทีมเอ้ยทีมเราสี่แล้ว ห้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมามันเมามัน
เท่าไหร่ครับพี่ฟ้า
เก้าครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
อือฮึ สีแดงชนะเย่ บวกสิบเหรียญ
พี่เกียร์ที่หก
นี่ซื้อของดีกว่า
ชนะ ชนะสิบ Mini game ได้รับเงิน
<coughs> มีเบาะผายลมด้วย <laughs> เสียงตดปรูด เฮ้ย บอสจู่โจม อสูรกายใต้ทะเล มังกรชัดๆ นี่มันไม่ให้อสูรกาย
เรียกครูปะเถอะ
ใครโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ใส่หมวกบันนี่ด้วย
เฮ้ย
สบียบุมชียา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้า อุ้ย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 โดน โดนตรงนี้อุ้ยอุ้ยเอือตายพี่บ้าตายแล้วโอ้ย
ว่าตายเหรอ ว่าตายแล้ว เรายังไม่ตายเลย เอ้า
น่าเสียดายครับทุกคน
ว่าเรายังไม่ตายเลยอ่ะ
อือฮึ เราไม่ตายเราไม่ตายดูหน่อยดูหน่อย
เราเหลือคนเดียวเหรอเนี่ย
เอ้ยแมว
ว่าเราเหลือคนเดียว
กดอันนี้ กำลังเลือกผู้เล่น
พ่อตาย
ยูโรตาย ไหนโลบอกโลเหลือคนเดียวไง
เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่คนเดียว
น่าเบื่อน่าสงสารไม่เป็นทางการนักต่อสู้ศิลปินผู้พิจารณาลูกเสือเป็นมิตรสวยงามเชื่อถือได้
ว่ามาเล่นนี่กัน ว่ามาเล่นนี่
เท่แยบยลไม่เป็นไรนักผจญภัยผู้ริเริ่มโชคดีกล้าหาญ อยากรู้อยากเห็น มินิ นักมายากลนูบ นูบก็มีนักเออสำรวจการแข่งขันกัปตันอีออน ฮะ
ตันยูซิจิน
อีออนอีออนคืออะไรอะ อีออนเหรอ <laughs> นักนักสเก็ตบอร์ดจริงเสมือนจริงกล้าหาญ งามสง่าเอ้ยกล้าหาญนี่มันเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่นนี่ดีกว่า
เออกล้าหาญเอาไปแล้วนี่ ยูโรซื้อน่าสงสาร <laughs> อุ้ยเมฆฝน สองพันห้า อะไรอ่ะ
ทุกคนดูผมขึ้นแล้วเปลี่ยนสีก้อนเมฆ ว่าอยู่คนละสีไหม นี่น่าสงสาร
สีแดง
สีอะไร
สีแดง
อ้าวไม่ไง
โอเคครับทุกคน สามสองหนึ่งไปมาแล้วก้อนเมฆสีแดงสีแดง นี่นี่สีแดงสีแดงมา
จึ๊บ จึ๊บ
เฮ้ยสีฟ้าเยอะอะ สีแดง สีฟ้า ตัวปิดท้ายตัวปิดท้าย
โอ้เยอะเยอะ
จะแพ้ไหมเนี่ย
จึ๊บ จึ๊บ ฮึบ เฮ้ยตายไปแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
ฮึบอะไรอยู่ได้
ฮึบ ฮึบเอ้ยมาแล้ว
ยูโรตกลงไปไหมพี่ฟ้าตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้วโดดลงไปเลยอ้ายพี่ฟ้าตกตายเลยยูโร
ตายแล้วเหรอ
อืมโดดลงไปข้างล่าง เล่นไม่รู้เรื่อง ฮึบอะไรเสียงดัง
ฮึบ อ้าวโดนยิง ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อ้าวชนะ
อืม
เย้ชนะแล้วสามสิบเอ็ดต่อสามสิบสี่ ต่อสามสิบเอ็ดต่อสามสิบ
อุ้ยแค่ก้อนเดียว
เราจะซื้ออะไร ซื้ออะไร
ซื้อของไม่ค่อยจำเป็น
ขอขอหมอได้ไหม
หมากฝรั่ง
น่ากลัวสุด
เพื่อนแพนด้า เบาะปลายลม ซอสอีพิก
น่ากลัวสุดหันษาปากน่ากลัวสุด
ถุงเงิน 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 ว้า
ป๋า
ว
น่ากลัว
เมฆฝน อยากได้เมฆฝน
สองพันนะ
สองพันห้า
โอ้ใครตกก่อนเนาะ
อือฮึ พยายามหาจุดศูนย์กลาง
ฟ้าเราอยู่นู่น อ่ะเริ่มแล้วเหรอ
พอพยายามหาจุดศูนย์กลาง พวกเรานี่โปรปากัวนะครับ ไม่อยากจะโม้ เพราะว่าโม้ไปหมดแล้ว
อ่ะตกเลย เราตกแล้วอ่ะ
ทำไมยูโรทำอย่างนี้
ตกแล้วตกเลยเหรอ
อือฮึ ต้องขึ้นใหม่มั้ง
อ๋อขึ้นใหม่
พยายามหาจุดศูนย์กลางให้ได้
ไปแกล้งเพื่อน ถึงแล้วเหรอ
จริงแหละ
น่ะตาย
ยินดีด้วย คุณได้เลื่อนระดับเป็นเลเวลที่สี่ มินิเกมเมอร์ ไหนอะ ติดตั้งมาเลย ผมก็เป็นมินิเกมเมอร์อยู่แล้วครับ เฮ้ย อันนี้ก็มินิเกมเมอร์
เฮ้ยจะตก
แพนด้าแดง คนภาษาอะไรเนี่ย เกาหลีเหรอ อ่านไม่ออก
เล่ผ่านแล้วเย้
อืม เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ผมเห็นผู้ติดตามใหม่ด้วย เกาะพังทลายฐานน้ำแข็ง นี่ยูโรพี่ฟ้าขี้โกง อ้าวขี้โกงไม่ได้เกมนี้มันรู้ทัน พี่ฟ้าตกลาวาตายแล้วเนอะ มันจะพังลงไป หลีกเลี่ยง การตกลงไปในน้ำ พยายามไม่ตกไปในน้ำ เฮ้ย ยูโร
โอ๊ย
โอ้ย ยูโร
ตาย จบเลยตาย เราตายแล้วอ่ะตอนนี้
มันมีบอกไหมว่าตรง อุ้ยอย่า อืม น่าจะ
นี่ดูอยู่
ไม่หรอก
ป้าระวัง
อุ้ย เอือ
เอื้อ
ตาย
มีคนเท่ด้วย อะไรเนี่ย
ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่ <laughs>
ถ้าจะเดิน
ซื้อของดีไหมครับ นกเพนกวิน ซื้อเลย พรีเมียม ไม่ กระต่าย โห กระต่ายก็สองร้อยห้าสิบแล้วเหรอ
โอ้ย
นี่เป็ดน่ารัก
ไม่มีเงินเลย
ชีสเบอร์เกอร์ กบ
พี่ฟ้า
เบะ ว่าไง
ดูเรามีแค่ร้อยเดียว ซื้อหมูได้แต่เราไม่อยากได้ กินหมู
แมงกะพรุน ปลา เมียแคท
อะไรเนี่ย
พี่ว่าอยากได้แพนด้าแดง เมื่อกี้เห็น
โลโก้ Roblox
ไหน ร้อยหนึ่ง มันเวลาเราเดิน
มันจะมีอะไรตามด้วยใช่ไหม
ใช่ เอาด้วยดีกว่า
ข้อความ
เข้ากลุ่มเพื่อปลดล็อก เดี๋ยวผม ผมขอเนี้ยไปเข้าแป๊บนึงแล้วกันนะครับ
บังคับมิส
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเข้าแล้วกัน เออ
มิสไซ บังคับแหละ
บังคับ missile missile ก็คือระเบิดน้องยูโรน่าจะไม่รู้จัก รู้จักหรือเปล่า เหมือนปืนระเบิดอะปืนระเบิดใหญ่ missile
ที่เป็นรถถังปะ
ไม่ใช่ ก็คล้ายๆนะ เออ ใช่ปะ
ปืนรถถังอะ
<laughs> เออ ปืนที่ยิงออกมาจากรถถัง
โอ้บังคับเหรออ้าวตายเลย
โอ้โห อุ้ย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 เกือบชน
อยู่ดีๆบังคับแล้วก็ตายเลยอ่ะ
ไม่รู้ ตอนแรกไม่รู้ พี่ป้าไม่รู้ว่ามันจะให้เล่นอย่างนี้ ชนพื้นได้ไหมอะ
ชนอะไรไม่ได้นะเมื่อกี้เราดูแล้ว ชนข้างบนดู
ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง
โอ้ย
ดูตรงกลาง
อุ้ย
ดูตรงกลาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเสียวมาก
เลี้ยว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 
แก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียว โอ้ยตกใจเลยยูโรเสียง อันต่อไป อันต่อไป มีใครนำผมอะตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่ง หรือเปล่า เออ มันมีที่อะเปล่า
ไม่ จะเจอไปมาแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้ว
เย้ เออทำได้ดีได้สิบเหรียญขอบคุณมาก <laughs>
โอ้เมื่อกี้เขาเขียนว่าฟีฟ่าในชนะคนเดียว
อ่ะเหรอ
อืม
ดูในนี้นะครับ อันดับหนึ่งตลอดกาล โอ้
เดี๋ยวว่า
เลเวล สูงสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถึงห้าร้อยเลยเหรอ
นี่คือชนะที่เยอะสุดในเดือนนี้ ว้าว ผม
ชนะที่สุดในเดือนนี้เรา
ดูผมชนะสี่ครั้ง
เราชนะสี่ครั้งค่ะ
เอ้ย ผมชนะกี่ครั้ง สิบสาม
ฟีฟ่า Mini game เหรอ
ใช่ เลเซอร์จะเคลื่อนผ่านให้ระวัง ระวังโดนจี้
ไหนตรงไหน
นี่นี่อ๋อหลบหลบหลบ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มันจะมาทางนี้เฮ้ยกระโดด
ต้องกระโดด กระโดด กระโดด
ใครตายไป
อย่างพี่ไปอ่ะ อุ้ยมีคน damage
โดน damage นะ
เลือดเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยจึ๊บ อ้าวคนตายแล้ว เฮ้ยจึ๊บ
จึ๊บ เสียวเสียว
เฮ้ยจึ๊บ
จึ๊บ ไม่โดน ไม่โดน มันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยจึ๊บ ฮึจับ
จึ๊บ
จึ๊บ ฮึจับ
จึ๊บอ่ะจึ๊บเสียงดัง
แล้วก็ว่างๆ
จึ๊บ จึ๊บ เกือบโดนเกือบโดน
ไวๆ
อุ๊ยกวนมีกวน อุ้ยมันมาเรื่อยๆแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยพี่ฟ้าโดน
เฮ้ย ฮึจับ ยังไม่โดนเลยฮึจับ
หมดยัง
ชนะแล้วเย้
โอ้เย่ พี่ป้าคนสุดท้ายเลย
เราชื่อคนแรก
เฮ้ยใครตดเมื่อกี้เสียง เบาะนี่ไงโอ้โห
ไหน
เนี่ยเมื่อกี้มันใช้เบาะถุงลม เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ขออนุญาต เพลงนั้นน่ากลัว
สงครามปืน
เพลงน่ากลัว
พี่ฟ้าเราจะได้อยู่สีเดียวกันไหมอ่ะ
เปิดดีกว่า เพลงอะไรไป โดนลิขสิทธิ์พอดีเออโอเคไปแล้ว
อ้าวโอ้คนละสีกัน เฮ้ย
ทำไมน้องยูโรกับผมอยู่คนละสีตลอด ขึ้นข้างบนเลยหมันไส้
ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยนี่ยิง
อะไรอ่ะ
จึ๊บหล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 บยิงยิงยิง เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยยิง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 
เฮ้ยฟ้าเองพี่ฟ้าเองหนีหนีหนี โดนโดน
ขออย่างน้อยก็ได้ค่ะพี่ฟ้าก่อนเย้
เอ้ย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 โดนดิโล โดนเต็มเต็มเลยอ่ะ
เอื้อตาย
อ่ะยูโรตาย
โดนคนแรกค่ะ
ยิงยิง ยิงมันขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
อย่าบอกว่าทีมโลเหลือคนเดียวอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
พี่ว่าทีมโลเหลือคนเดียวเหรออ้าวเหลือสองคนเนี่ย เอาติดติดติดนะ บายยิงมันยิง โอ้ยไม่คอ
จัดการจัดการ
ไอ้นี่ก็ยืนนิ่งนิ่งๆอ้อไม่มีใครทำอะไร
<laughs> ดีมาก
แน่มันขึ้นมาแล้วอีกคนนึง
สีแดงชนะสีแดงชนะ ได้สิบเหรียญ ต่อ โอ้ว้าวอ่าอ่า เพลงมาอีกแล้ว กังวลมากเลย
ผู้นำลายเรือง
ขออนุญาตนะครับ อู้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 
พี่ฟ้าชนะเท่าไหร่
<laughs> กลัวลิขสิทธิ์มาก อืมปิดไปเลยมันไร
พี่ฟ้าชนะสิบห้าอ๋อไม่ใช่เดือนนี้เดือนนี้กี่ครั้งอะ ไอ้กิ้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครกิ้งไปถึง ต้องต้องระยะไกลไหมหืม โอ้ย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 หล่น
พี่ฟ้ากระเด็นล่วง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้ล่วง
ดูนำมานะ
ไปล่วง <laughs> ล่วงอย่างเดียวเลย
เฮ้ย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 มือ
ไว้ล่วง พี่ฟ้าล่วงอย่างเดียวเลย ไว้ล่วงอีกแล้ว ไว้ล่วงอ่ะไม่ล่วงละ <laughs> ไปได้สวย
เย้เข้าแล้วชนะแล้ว
เรือ
ผมชนะแล้วครับ
กระเด็น
ได้เงินสี่สิบแน่
เยอะจังอ่ะพี่ไฟกระเด็น อู้
ดูเลยต้องมีชื่อเราขึ้นเชื่อไหม
เชื่อ
น่ะเห็นไหม
คนแรกเลย
ใช่เราเข้าคนแรก
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ เอ่อ ก็ขอเซ y กู d บายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย